สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วเนี่ยกับเจ้า fanart อี พี ที่เท่าไหร่วะ อี พี ที่สิบสองนั่นเองยาฮู
ถ้าเดี๋ยวก่อนจะรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้น้องฟอกกี้และเจ้าของช่องอย่างนายกบด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ ขอบคุณครับ
รอบนี้เป็นรอบของตาในแฟนเพจนะคะก็คือแฟนเพจนี้เลยนะคะวิธีส่งก็ง่ายมากเลยนะคะแค่เข้ามาในแฟนเพจนี้นะคะแค่แฟนเพจนี้เท่านั้นนะไม่ใช่อีกเพจหนึ่งนะอีกเพจหนึ่งเอาไว้ขายรูปภาพนะคะแล้วก็เข้าไปในโพสต์นี้นะคะทุกครั้งที่เราโพสต์เกี่ยวกับเอ่อคลิป fan art นะคะก็สามารถมาส่งที่คอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะซึ่งก็มีคนส่งมาเพียบเลยซึ่งมีมากกว่านี้ด้วยนะในแบบว่าคอมเมนต์อื่นๆมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าคนแรกนะคะจากเบลล่าแฮปปี้รีสส่งครั้งแรกค่ะตั้งใจวาดมากเลยโอ้โหแกมันสวยมากความในกระดาษอ่ะอันนี้คือสีอะไรเมจิกปะสวยมากซึ่งวาดตั้งแต่เดือนสามแล้วนี่คือแบบว่าผ่านมาหลายมากแล้วแต่ก็เพิ่งมาเปิดนะคะไม่เป็นไรแล้วก็ถ้าใครส่งมาในแชทก็คือจะไม่ได้เปิดในแชทแล้วนะคะเพราะว่าแชทมันอ่าค่อนข้างส่วนตัวเนาะก็เลยอยากให้มาส่งในคอมเมนต์ตรงนี้มากกว่านะคะทุกคนจะได้เห็นกันด้วยต่อไปนะคะจากบุญพิชาบุญเติมนะคะครั้งแรกค่ะหนูตั้งใจทำมากว้าวเป็นแบบเนโกะจังเนโกะน้อยเป็นน้องแมวนะคะจากกบเป็นแมวแล้วนะคะตอนนี้น่ารักมากขอบคุณนะคะต่อไปนะคะจากคุณการดาแสงแก้วได้ไหมค่ะหนูร้องวาดให้พี่ครั้งแรกอะค่ะว้าวความแสงอะความแบบจรัสจรัสจริงๆเลยเหมือนอยู่ในร้านเกมเลยปะนี่ค่ะว่า kala-kloy ตรงนี้ด้วยนะคะเหมือนเป็นตู้เกมแล้วชูสองนิ้วนะคะแหมปากคืออวบอิ่มเวอร์ต่อไปนะคะจากคุณอนันต์วังดีไหมโอเคสองครั้งแรกครับขอบคุณขอบคุณยักษ์เป็นพิเศษน่าจะชอบคุณยักษ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะวิอันนี้เป็นคุณยักษ์นะคะอุ้ยเสียดายรอบนี้คุณยักษ์ไม่อยู่นะคะแต่เดี๋ยวจะบอกขอบคุณให้นะคะวิคุณยักษ์ตาฟ้าด้วยรูปนี้ต่อไปนะคะจากคุณอุ๊ยอันนี้ทำไมไม่เห็นรูปล่ะเดี๋ยวจะอาจจะต้องหารูปเขานะคะวันนรสาหรือเปล่าถนอมลาบเดี๋ยวจะหารูปให้เจอนะงั้นเป็นคนต่อไปเลยละกันนะคะจากคุณวลีโฟนหรอใช่ไหมไม่แน่ใจนะคะส่งครั้งแรกในชีวิตค่ะสามรูปค่ะรักน่ะอุ้ยขอบคุณนะคะอุ้ยอันนี้เหมือนรูปปก fan art อันนั้นเลยนะคะของ อี พี ไหนนะจำไม่ได้แต่ว่าขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยอ๋อแล้วก็มีสอนเข้าหน่อยครับอันนี้สำหรับใครที่จะส่งใน Discord ก็เข้าตามลิงก์มาได้เลยนะคะส่วนใครส่งในแฟนเพจก็ส่งตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะไปโผล่ในแฟนเพจนะคะรอบหน้าเนี่ยไปส่งในเอ่อโพสต์ของแฟนเพจในคลิปนี้นะคะยังไม่ต้องมาส่งในเอ่อตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวจะปิดเมนต์นะคะไปส่งในคลิปหน้าเลยส่ง fan art ครั้งแรกเขาแบบนี้อุ้ยแบบรูปไปไหนอ่ะอาจจะต้องเลื่อนหารูปเอานะคะต่อไปนะคะจากคุณลัดดาโมโม บี เค น้องบีกินอายุหกขวบเป็น Fc ส่ง fan art ครั้งแรกค่ะเฮ้ยน่ารักมากเป็นนางเงือกด้วยวันนี้เป็นคนวาดเหรอน่ารักจังเลยขอบคุณมากเลยนะคะนางเงือกหางชมพูแล้วก็ปลายเขียวๆอ่ะอุ๊ยสวยนะเนี่ยขอบคุณนะคะต่อไปนะคะจากอ้าวคนเดิมตรงนู้นไหมเออน่าจะใช่นะคะที่เขียนว่าส่งมาแต่ว่าไม่มีรูปมาด้วยอันนี้น่าจะมาทีหลังว่าอันนี้เป็นคุณยักษ์หรือเปล่าเป็นเวอร์ชันผู้หญิงไว้เซ็กซี่นะเนี่ยแล้วก็เรานะไว้ชุดแบบวันนี้ชื่อชุดเปิดอกป้าหรือว่าแบบว่าอ๋อไม่ใช่ <laughs> เป็นแค่รูปน้องฟอกกี้เฉยๆนะไว้น่ารักมากขอบคุณนะคะวันนี้คนเดิมเลยอันนี้เป็นวาย นี่เป็นคุณยักษ์เวอร์ชันผู้หญิงนะคะน่ารักมากๆเลยขอบคุณนะคะต่อไปเกรซปิยธิดาส่งครั้งแรกในชีวิตไว้ไว้อยากกินดังโง่จังเลยใช่หรือเปล่า น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะต่อไปอุ้ยอันนี้คนเดิมเลยนะคะเห็นหนูไหมเห็นนะมีน้องฟอกกี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นเราแบบว่าเวอร์ชันปล่อยผมเหรอแต่ไม่น่าจะเป็นแบบถอดหมวกออกมาแล้วก็ปล่อยผมนะสวยมากเลยทุกคนอุ้ยนี่เฟซนี่ก็ภาพชัดเหมือนกันนะคะมาส่งในเพจกันได้นะทุกคนต่อไปนะคะจีรนันท์จันแก้วถ้าไม่สวยขอโทษนะคะว้ายน่ารักมากถึงจะไม่สวยสำหรับหนูแต่สำหรับพี่มันแบบว่ามันน่ารักมันสวยมากขอบคุณที่ส่งมาให้นะคะแค่วาดรูปมาให้พี่ก็ดีใจมากแล้วนะขอบคุณนะคะต่อไปนะคะน้องมีนาน้องมีนาน่ารักไหมคะอุ้ยว้ายเกาหลีเกาใจมากสีตาฟ้าเหมือนกันเลยอุ้ยอันนี้จะเป็นคนวาดนะคะน่ารักมากเลยนี่มีคุณยักษ์ด้วยอุ้ยปากชอบปากมากอะปากแบบอวบอิ่มปากฉ่ำมากขอบคุณนะคะต่อไปนะคะคุณยูกิส่ง fanart ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะขี้เกียจลงสีแต่ลงขาวดำค่ะมันสวยดีค่ะถ้าไม่สวยก็จบค่ะว้ายน่ารักมากอุ้ยแกเหมือนภาพมังงะเลยอันนี้จะเป็นคุณยักษ์นะคะเดี๋ยวทำไมคุณยักษ์ผมเข้มๆคุณยักษ์เวอร์ชันผมดำเหรอน่าจะใช่หล่อเท่มากหล่อเท่มากอันนี้ก็น่าจะเรานะคะอุ้ยชุดนักเรียนทั้งคู่เลยอะน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะต่อไปนะคะแก้ตัวจากงานเก่าคามูฮาฮา <laughs> ว้ายน่ารักมากเลยอันนี้เป็นเราแบบเวอร์ชันปล่อยผมปะมีแบบอุ๊ยเรากำลังแอบดอกไม้ไว้ข้างหลังเพื่อที่จะเอาไปให้คุณยักษ์หรือเปล่าเนี่ยเพิ่งวาดไว้เดือนที่แล้วปะเดือนห้านี้เดือนอะไรอะเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนหกละมั้งไม่แน่ใจค่ะสวยมากขอบคุณมากเลยนะคะต่อไปนะคะจากคุณพาริสาหรอใช่ไหมส่งครั้งแรกในชีวิตค่ะอาจจะมีอันที่หนูขีดทิ้งนะคะเพราะว่าหนูเขียนผิดค่ะไม่เป็นไรขอบคุณมากๆเลยนะคะเฮ้ยเขียนผิดเนาะก็ไม่ผิดนะอุ้ยน่ารักอุ้ยความแบบหน้าอกหน้าใจอะแกตาเบลมากทั้งเราแล้วก็น้องฟอกกี้เลยคุณมากเลยนะคะต่อไปนะคะภาคีนัยจันทราสาวายอันนี้น่าจะแบบเขียนข้อความมาแล้วก็ข้างบนใช่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะอันนี้ลงสีมาให้ด้วยน่ารักมากเลยปากทุกคนวาดปากสวยมากความแบบความเอิบความอิ่มเนี่ยนะถูกต้องปากเราต้องเป็นแบบนี้นะคะสวยมากขอบคุณนะคะขออีกรูปนะครับอุ้ยจริงเหรออุ้ยอุ้ยอันนี้เป็นคุณยักษ์อุ้ยคุณยักษ์แบบเวอร์ชันแบบ taste ดีนะคะผมปิดหน้าปิดตาแหม ลูกอมนะครับเอ๊ะคุณยักษ์กำลังอมลูกอมอยู่หรอหรือว่าอย่างไรนะไม่แน่ใจแต่ก็ขอบคุณมากนะคะอุ้ยว้ายคุณนี่ว่าสวยจังนัชชารีพอได้ไหมคะพอได้แหละที่สวยมากเลยต่างหากแกไม่พอได้แต่สวยมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะต่อไปนะคะอุ๊ยอ่านว่าโอหรือเปล่าเอ่อน่าจะใช่นะคะวาดอุ๊ยคือทุกคนวาดปากฉันสวยมากนะคือแบบความแบบตะมูตะมีอะความแบบจุดๆความแบบตุยซี่อยากแกฉันชอบมากขอบคุณมากๆเลยนะคะรูปนี้น่ารักมากเลยอุ๊ยต่อไปส่งครั้งแรกค่ะอุ๊ยอันนี้เป็นรูป <laughs> รูปนี้ใช่ไหมแต่ก็ขอบคุณมากเลยนะคะน่ารักมากเลยรักน่ารักเหมือนกันค่ะอ้าวหมดแล้วเหรอหมดแล้วนะคะในคอมเมนต์ตรงเออส่ง fan art ล่าสุดอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะมาส่องในคลิปนี้แหละแล้วในรอบหน้าถ้าใครอยากจะอยู่ในคลิปหน้านะคะก็มาส่งในคอมเมนต์ของคลิปนี้งงปะไม่งงหรอกแย่เนาะเดี๋ยวเราขอลองไปส่องโพสต์อื่นๆก่อนนะคะเผื่อแบบว่าจะมีใครส่งมาบ้างจำได้ว่าเหมือนมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะที่ส่งในคอมเมนต์กันน่ะเยอะมากไม่ใช่มีแค่คลิปนี้คลิปนี้มีปะเนี่ยอ๋อคลิปนี้ยังไม่มีนะคะคลิปไหนนะโอ้ยอันนี้เหรอแต่งตัวในเกมให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะจากคุณจีนันนันจันแก้วอุ๊ยคนที่ส่ง fan art ให้เราเมื่อกี้ด้วยนี่นาอ๋อตรงนี้นี่เองนี่โอ้โหนี่ไงนะคะยังมีอีกอ้าวคนนี้ส่งมาสองรอบเลยเหรออ่ะตรงนี้นะคะส่งครั้งที่สองว้ายอันนี้เป็นคุณยักษ์เหรอนี่ยักษ์พี่ยักษ์ตอนเด็ก อุ๊ยน่ารักจังเลยฟล็อกกี้ไม่น่ารักหรือ <laughs> อันนี้มีความ story นะคะน่ารักมากขอบคุณนะคะคุณไมไมใช่ไหมเหมือนมีอีกรูปไหมอ่าส่งครั้งแรกค่ะไม่ค่อยสวยอุ้ยว้ายมีผ้าปิดตาด้วยขอบคุณมากเลยนะคะน่ารักแล้วนะคะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวนะไม่สวยเลยงับสวยสิไม่ได้สวยตรงไหนขอบคุณที่ส่งมาให้มากๆเลยนะเหมือนมีอีกรูปไหมถ้าจำไม่ผิดนี่ไงอุ้ยอันนี้เป็นเวอร์ชันผู้หญิงป่ะเมื่อกี้เป็นเวอร์ชันผู้ชายนะคะน่ารักมาก Fc kala-kloy แล้วก็เอ๊ะคือมองไม่เห็นน่ะอะไรงังอ่ะ ไม่แน่ใจตั้งใจทำมากขอบคุณมากๆเลยนะคะอุ้ยวาดน่ารักนะเนี่ยดูสีน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้แล้วก็ส่งไปแล้วนะอ่ะมีอีกไหมดูให้หมดเลยเหรอส่งครั้งแรกครับวาดนานมากครับอยากออกช่องมาก Fc นะครับฝึกวาดคนไปในตัวอุ้ยขอบคุณนะคะอุ้ยมีความดอกไม้อะแกแล้วน้องฟอกกี้ คุณอยากตัวนิดเดียวเองเลยแล้วก็คนวาดตรงนี้นะคะน่ารักมากอ๋อมีมีวันวาดอุ้ยมีวันเริ่มวาดแล้วก็วันที่เสร็จด้วยนะวาดว่าสองวันเลยเหรอขอบคุณมากๆเลยนะคะ Fc ครับขอบคุณค่ะโอเคน่าจะหมดแล้วนะคะตรงนี้เป็นโพสต์เก่าแล้วนะคะที่เราจะส่ง fan art อี พี สิบซึ่งก็ส่งไปแล้วนะคะโอเคน่าจะหมดละขอบคุณที่ส่งกันมาให้ทุกคนเลยนะคะใครที่อยากส่งก็เพจนี้เลยนะคะหรือว่าใครอยากส่งใน Discord ก็จอยเข้ามาได้เลยนะคะนี่นะทุกคนว่าเราเข้ามาใช่ป่ะนี่ก็จะเป็นหน้าตา Discord นะคะทุกคนเลื่อนลงมานิดนึงนะอืดๆจะมีช่องส่ง fanart ตรงนี้นะคะแล้วก็ส่งมาได้เลยตรงนี้ว้ายสวยมากเดี๋ยวไปส่ง อี พี หน้ากันนะคะหรือว่าใครอยากจะมาลงงานก็มาลงงานคุยกันได้นะคะตรงนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะชอบก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยบ๊ายบายแล้วเจอกันส่อง fan art อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย